สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับตัวอย่างที่ สิบ กันนะครับ จากค่าคงที่สมดุลที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสของปฏิกิริยาเคมีต่อไปนี้นะครับ แก๊สไนโตรเจนนะครับทำจากแก๊สออกซิเจนได้เป็นไนโตรเจน มอนอกไซด์นะครับ ค่า K อยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบกำลังลบยี่สิบห้า นะครับ แก๊ส <coughs> ขออภัยครับ ไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับสลายตัวได้เป็นไนโตรเจนมอนอกไซด์แล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับค่าคงที่นะครับค่า เค สอง อยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สิบกำลังห้าลบห้านะครับขออภัย ปฏิกิริยารวมนะครับไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับเป็นแก๊สไนโตรเจนแล้วก็แก๊สออกซิเจนนะครับผม ก็จะมีเลขสัมประสิทธิ์แสดงมวลแสดงดังที่เห็นกัน ข้อที่หนึ่งนะฮะโจทย์ถามว่าค่าคงที่สมดุลของปฏิกิริยารวมเป็นเท่าไหร่ก็คือถามหาค่า K ของ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ข้อที่สองนะครับค่า ถ้าค่า ถ้าที่สมดุลนะครับแก๊สไนโตรเจน สามจุด เก้าหนึ่ง คูณ สิบกำลังสาม โมลต่อลิตรนะครับและแก๊สออกซิเจนนะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบกำลังสาม โมลต่อลิตรนะครับที่สมดุลมีแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์กี่โมลต่อลิตรโอเคเรามาดูกันนะฮะว่า ข้อนี้นะฮะ สามารถ คำนวณออกมาได้อย่างไรนะครับอันดับแรกเลยก็คือ สิ่งแรกที่เราต้องทำเราต้องรู้ว่าปฏิกิริยารวมเนี่ยเกิดจากปฏิกิริยาข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกก็ไปดูที่ สารตั้งต้นนะครับของปฏิกิริยารวมก็คือไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับสังเกตว่าไนโตรเจนไดออกไซด์เนี่ยจะมาจากสมการที่สองนะฮะมาจากสมการที่สองโอเคนะครับอ่ามาจากสมการที่สอง ในสมการที่สองเนี่ยนะครับเราพบว่าเลขสัมประสิทธิ์แสดงมวลของไนโตรเจนไดออกไซด์อยู่ที่สองแต่ว่าตัวนี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งดังนั้นเราจะเอาเลขสองคูณเข้าไปนะฮะ เอาสองคูณเข้าไป <coughs> ขออนุญาตนะครับสองคูณเข้าไปก็จะกลายเป็น สองโมลของไนโตรเจนไดออกไซด์นะฮะ สถานะเป็นแก๊สนะครับ เป็น สองโมลของไนโตรเจนมอนอกไซด์ บวกกับสอง หนึ่งส่วนสองของแก๊สออกซิเจนนะครับ โอเคนะครับนะก็จะประมาณนี้นะฮะตัดตัดก็จะเหลือหนึ่งโอเคนะครับ ในส่วนของสมการที่ ปฏิกิริยารวมนะครับตัวที่สองก็คือแก๊สไนโตรเจน สังเกตแก๊สไนโตรเจนนะครับจะอยู่ในปฏิกิริยาที่หนึ่งนะปฏิกิริยาที่หนึ่ง ปฏิกิริยาที่หนึ่ง โอเคนะครับ สมการที่หนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสารผลิตภัณฑ์นะฮะแต่อันนี้เป็นสารตั้งต้นนะครับ อันนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือกลับสมการที่หนึ่งครับให้มันเป็นสารผลิตภัณฑ์เหมือนกับปฏิกิริยารวมนะครับแล้วก็กลับกลับก็จะได้เป็น สองโมลของไนโตรเจนมอนอกไซด์นะครับ เป็น ไนโตรเจนนะครับ แล้วก็แก๊สออกซิเจนนั่นเอง โอเคไหมครับ อ่าแล้วได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็มาดูตัวแปรตัวตัวสารตัวต่อไปก็คือแก๊สออกซิเจนนะฮะ แก๊สออกซิเจนเนี่ยเราพบว่าออกซิเจนตัวนี้นะครับพบได้ทั้งในสมการที่หนึ่งและสมการที่สองนะครับ ซึ่งสมการที่หนึ่งเนี่ยเรากลับด้านไปแล้วนะครับดังนั้นเราก็เอาสองสมการนี้มารวมกันนะครับอ่าสองสมการนี้มารวมกัน ก็คือสมการที่เราได้ใหม่ก็คือสมการที่สาม และสมการที่สี่ นะครับเอามารวมกันนะครับซ้ายอยู่ซ้ายขวาอยู่ขวา โอเคนะครับบวกด้วย สอง เอ็น โอ จี นะครับ กลายเป็น สอง เอ็น โอ บวกนะครับ O ห้อยสองตัวนี้นะฮะ O ห้อยสองนะครับเป็นหนึ่งนะครับบวกด้วย N ห้อยสอง บวกด้วย O ห้อยสอง โอเคนะครับแก๊สออกซิเจนนะครับอ่าพอเราสังเกตพบว่านะฮะ ถ้าตัวไหนเหมือนกันนะฮะให้เรา ทำการเช่นนะนี่นะฮะเหมือนกันนะครับ ก็ตัดออกไปโอเคนะครับส่วนออกซิเจนเนี่ยเหมือนกันแต่อยู่ฝั่งผลิตภัณฑ์เดียวกันนะครับเพราะนั้นมันจะได้เป็น ไนโตรเจนนะฮะเอาผลิตภัณฑ์ก่อนแล้วกันบวกด้วยหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะฮะ สองออกซิเจน โอเคนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสารตั้งต้นนะครับ ไนโตรเจนไดออกไซด์โอเคได้แล้ว นะครับเราพบว่านะครับ เช็คสมการนะฮะ นี่เห็นไหมครับมันจะตรงกันพอดี หมายความว่าอะไรหมายความว่าปฏิกิริยารวมเนี่ยนะครับเกิดจากการเอาสมการที่สองเนี่ยนะครับ คูณด้วยเลขสองเข้าไปแล้วก็รวมกับสมการที่หนึ่งที่กับสมการนะครับอันนั้นเมื่อเราตีเป็น ค่าที่เราเรียนมานะครับเราเรียนมาบอกว่ายังไงบ้างบอกว่าถ้าเอาตัวเลขตัวไหนก็ตามนะครับคูณเข้าไปกับอะไรครับเข้ากับสมการ นะครับ ค่า k ใหม่ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับ k เดิมนะครับยกกำลัง ตัวเลขนั้นนะครับ ถ้าเรากลับ ถ้าเรากลับสมการ กลับสมการค่า k ใหม่ที่ได้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน k เดิม นะครับ หรือถ้าเราเอาสมการมารวมกันนะครับ สมการมารวมกัน k ใหม่ที่ได้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเอาค่า k มาคูณกันนั่นเองนะครับ โอเคอันนี้เป็นสามหลักการที่เรารู้ไว้อยู่แล้วนะครับในการเรียนการสอนของพวกเรานะครับดังนั้นเมื่อเราได้ตามนี้นะครับเราก็เอามาแทนค่าได้เลยนะครับ ก็จะเป็น k ใหม่ที่เราได้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เค สองนะฮะ เค สอง ยกกำลังสองใช่ไหมครับ เครื่องหมายบวกก็จะกลายเป็นเครื่องหมายคูณนะฮะกลับก็คือหนึ่งส่วน เค หนึ่ง นั่นเองโอเคไหมครับก็จะมีค่าเท่ากับนะครับ ลองเข้าไปดูนิดนึง สองจุดศูนย์ ยี่สิบห้า กับ หนึ่งจุดสองห้า นะครับหนึ่ง ต่อไปครับ หนึ่งจุดสองห้า คูณ สิบกำลังลบห้าทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ คูณด้วยหนึ่งส่วนนะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบยกกำลังลบยี่สิบห้าโอเคนะครับ แบบนี้นะฮะ เราลองเช็คอีกรอบหนึ่งนะฮะว่าใช่ไหมนะครับสองโอเคนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ศูนย์นี้โอเคใช่นะครับพอใช่เสร็จปุ๊บเราก็คำนวณได้เลยนะฮะ คำนวณยังไงดูนะครับ สองนี้คูณเข้านี้นะฮะคูณเข้านี้นะฮะโอเคนะครับมันก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสองห้ายกกำลังสองนะครับคูณด้วยสิบกำลังลบห้าคูณสองก็จะเป็นลบสิบนะครับหารด้วย สองจุดศูนย์ศูนย์นะฮะ คูณสิบ ยกกำลังลบยี่สิบห้าโอเคไหมครับ อ่าตามนี้นะฮะ ปึ๊บนะครับแล้วก็สามารถย้ายนะครับย้ายขึ้นไปด้านบนได้นะฮะย้ายตัวนี้นะฮะ มันก็จะกลายเป็น สิบกำลังเท่าไหร่ครับลบสิบบวกยี่สิบห้านะครับ โอเคไหมครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสองห้า กำลังสองนะครับคูณสิบกำลัง สิบห้านะครับหารด้วย สองจุดศูนย์ศูนย์โอเคนะครับ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งสองห้าคูณหนึ่งสองห้า ห้าห้ายี่สิบห้าใส่ห้าทดสอง ห้าสองเป็นสิบเป็นสิบสองทดหนึ่ง ห้าหนึ่งเป็นห้าเป็นหกนะครับ สองห้าเป็นสิบทดหนึ่ง ตัดนี้นะฮะ สองสองเป็นสี่เป็นห้านะครับสองหนึ่งเป็นสองโอเคนะครับหนึ่งห้าได้ห้านะฮะโอเคนะครับหนึ่งสองได้สอง หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งโอเคนะครับดึงลงมานะครับได้ห้า ได้สอง ได้สิบหก สิบหกทดหนึ่ง ได้ห้าและได้หนึ่งนะฮะโอเคนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับ ตามนี้นะฮะ ได้มาที่เท่าไหร่ครับ หนึ่งห้าจุดหก สองห้านะครับ หนึ่งห้าจุดหกสองห้านะครับคูณสิบกำลังสิบห้า นะครับ อันนี้ผมขอไปนะฮะ ลบจุดนิดนึงนะ ขอไปนะลบออกเลยเอาใหม่นะครับ เนื่องจากเราเนี่ยนะครับเราทำการคูณทศนิยมสองตำแหน่งนะฮะ รวมกันเป็นสี่ตำแหน่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่มันก็จะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า หก สอง ห้า หารด้วย สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลังสิบห้าโอเคไหมครับตั้งหารอีกนะครับ หนึ่ง จุดห้าหก นะครับ หารด้วย สองจุดศูนย์ศูนย์ นะผมขอเว้นไว้แค่นี้ก่อน นะครับ หายจุดหายไปนะครับมองไม่เห็นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเราจัดเป็นสองตำแหน่งนะครับขออนุญาตทำเป็นสองตำแหน่งนะครับโอเคตัวนี้หายไป ขออนุญาตลบนิดนึง ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกตั้งหารด้วย สองร้อยหารไม่ได้เติมจุดใส่ ศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดศูนย์ได้ศูนย์ เจ็ดสองเป็นสิบสี่ เศษศูนย์เศษหกเศษหนึ่งโอเคไหมครับ ถูกไหมฮะถูกนะฮะปึ๊บเป็นเท่าไหร่ครับเติมศูนย์อัตโนมัติเป็นแปดนะครับ โอเคนะครับ ปึ๊บ สองศูนย์ได้ศูนย์ สองศูนย์ได้ศูนย์ แปดศูนย์ได้ศูนย์ แปดศูนย์ได้ศูนย์ แปดสองเป็นสิบหกโอเคนะฮะก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับคูณสิบกำลัง สิบห้านะฮะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เราจะได้ค่าออกมานะครับเป็น ค่า K นะครับเป็นค่า K ถ้าเราทำให้เต็มรูปแบบก็จะกลายเป็น เจ็ดจุดแปด นะครับคูณสิบกำลังเท่าไหร่ครับสิบสี่นะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ได้มาแล้วนะครับได้มาแล้ว ทีนี้พอเราได้ค่า K ออกมาทำไงต่อนะครับได้ค่า K ออกมาก็คืออันนี้เป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งใช่ไหมฮะข้อที่หนึ่ง เจ็ดจุดแปด นะครับคูณสิบกำลังสิบสี่ ทีนี้ในข้อที่สองเนี่ยเขาถามต่อนะครับ ถามต่อว่า ถ้ากรณีของเขาให้ความเข้มข้นมานะครับให้ความข้นของ ไนโตรเจนมานะฮะ อยู่ที่ สามจุดเก้าหนึ่ง คูณสิบกำลัง สาม โมลต่อลิตรนะ และให้ความข้นของแก๊สออกซิเจนมานะฮะออกซิเจน ตรงนี้นะฮะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับนิดนึงเท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลังสาม โมลต่อลิตรนะ ตอนนี้ โอเคไหมครับเขาถามหาความเข้มข้นของแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์ เอ็น โอ ห้อยสอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะเราก็ไปดูสมการรวมนะฮะสมการรวม จำไม่ได้ละสมการรวมอะไร สอง เอ็น โอ ห้อยสอง นะครับกลายเป็น เอ็น สอง แก๊สออกซิเจนนะฮะ โอเคไหมครับ ห้อยสองแล้วก็เล็บ G นะฮะแบบนี้นะฮะมันคือสมการรวมอันนั้นเอาสมการรวมเนี่ยมาเขียนเป็นนะครับเขียนเป็นสูตรการหาค่า K มีค่าเท่ากับความข้นของสารผลิตภัณฑ์ N ห้อยสองนะฮะ ผลคูณนะครับของความข้นของสารผลิตภัณฑ์ยกกำลังสัมประสิทธิ์แสดงโมล หารด้วย ผลคูณของความข้นของสารต้นยกกำลังสัมประสิทธิ์แสดงโมลนะครับโอเคนะครับได้มาตามนี้ พอได้มาตามนี้เสร็จปุ๊บนะครับสิ่งที่เขาต้องการหาเขาต้องการหาอะไร เขาต้องการหาความเข้มข้นของตัวล่างนะฮะของไนโตรเจนไดออกไซด์ นะครับเราก็แทนค่าได้เลยนะครับ เจ็ดจุดแปด นะครับคูณสิบกำลังสิบสี่ นะครับ ไนโตรเจนให้มาแล้วก็คือ สามจุดเก้าหนึ่ง คูณสิบกำลัง สามนะครับ ออกซิเจนให้มาแล้วนะครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลัง สามเช่นกัน นะครับอย่าลืมว่ามันยกกำลังสัมประสิทธิ์มวลยกกำลังสองหารด้วยนะครับ หารด้วย ความข้นของ ไนโตรเจนไดออกไซด์นะครับยกกำลังสองนะครับซึ่งตัวนี้ยกกำลังสองก็คืออะไร มันก็คือ เข้าไปเลยครับ นะฮะ ก็คือสัมประสิทธิ์มวลนะครับที่เขาถามหานั่นเองนะครับ นะ ตัวนี้นะเขาถามหานะฮะดังนั้นเราย้ายฝั่งไปฝั่งนี้นะฮะเราย้ายตัวเลขนี้ลงมานะครับ ก็จะกลายเป็น ไนโตรเจนไดออกไซด์ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ สามจุดเก้าหนึ่ง คูณสิบกำลังสามคูณ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลัง สามทั้งหมดยกกำลัง สองนะครับหารด้วย เจ็ดจุดแปด คูณสิบกำลังสิบสี่โอเคนะครับอ่าทีนี้ทำยังไงต่อ ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง ทีนี้คูณเข้านะฮะ คูณเข้าโอเคไหมครับ คูณเข้าคูณเข้าเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็น สามจุดเก้าหนึ่ง คูณสิบกำลังสามนะครับคูณด้วย สี่นะครับสองกำลังสองเป็นสี่คูณด้วยสิบกำลังหกนะครับหารด้วย เจ็ดจุดแปด คูณสิบกำลังสิบสี่ โอเคนะครับประมาณนี้ นะครับเราก็ทำต่อนะฮะ เอาสิบกำลังสามนะครับคูณกับสิบกำลังหกนะครับแล้วก็คูณสิบกำลัง ลบสิบสี่นะครับ อันนี้เป็นเก้า นะเก้า เก้าเป็นลบห้ามีเงินเก้าบาทติดหนี้อยู่สิบสี่บาทดังนั้นเหลือเงิน ลบห้าบาทนะครับดังนั้นมันก็จะมีค่าเท่ากับ ก้อนนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สามจุดเก้าหนึ่ง คูณสี่หารเท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดแปด นะครับคูณด้วยสิบกำลังลบ ห้านะฮะ คูณด้วยสิบกำลังลบห้า โอเคไหมฮะ สาม สองเป็นหก หก หกบวกสาม เป็นเก้า เก้า สิบสี่ สิบสี่ลบห้า โอเค นะครับ อ่าทีนี้เราก็ตั้งตั้งคูณตั้งหารกันต่อนะว่ามันจะได้คำตอบออกมาเป็นเท่าไหร่เรามาดูกัน สาม เก้าหนึ่ง นะครับ คูณด้วย สี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ เก้า สามสิบหก ใส่หกทด สาม สี่ สาม สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า นะฮะ ทศนิยมกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งนะฮะ ทศนิยมสองตำแหน่ง โอเคนะครับ หารด้วย เจ็ดจุดแปด นะฮะ หารด้วย เจ็ดจุดแปด อ่า โอเค ได้มาเป็นทศนิยมสองตำแหน่งได้มาเป็นตรงนี้นะฮะ อันตัวนี้ก็จะได้เป็น สิบห้าจุดหกสี่ นะครับ โอเคไหมครับ หารด้วย เจ็ดจุดแปด คูณ สิบกำลังลบ ห้า ฮะ โอเคนะครับ ตัวนี้อย่าลืมว่ามันยังมีกำลังสองอยู่นะครับ ตรงนี้นะ นี่ห้ามลืมโดยเด็ดขาดนะครับกำลังสองอยู่นะครับ ต่อนะครับ หนึ่งห้า หกสี่ตั้งนะครับ หารด้วย เจ็ดแปด ทศนิยมทำให้มันเท่ากันนะฮะ ศูนย์โอเคนะครับ ได้ประมาณนี้นะ อ่ะทีนี้หารต่อนะครับ เจ็ด หนึ่ง ไม่ได้ เจ็ดสองอ่ะสอง สองศูนย์ได้ศูนย์โอเคไหมครับ สองแปดเป็นสิบหกทดหนึ่ง สองเจ็ดเป็นสิบสี่เป็นสิบห้าโอเคไหมครับ ดึงมาเหลือ เหลือสี่เติมจุดใส่ ศูนย์ไม่ได้อีกเติมศูนย์ใส่ ศูนย์ไม่ได้อีกเติมศูนย์ใส่ ศูนย์นะครับได้ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณสิบกำลัง มีค่าเท่ากับ สองจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบกำลังลบห้านะครับ เอ็น โอ สองกำลังสองโอเคไหมครับกำลังสองนี้ย้ายมาฝั่งนี้นะฮะให้กลายเป็นรากที่สอง รากที่สองของสองคูณสิบกำลังลบห้านะฮะก็จะได้เป็นความข้นของ ไนโตรเจนไดออกไซด์รากที่สอง ทำได้ไหมทำไม่ได้ทำไม่ได้ก็ ทำไม่ได้ทำไงครับ ทำไม่ได้แล้วก็เป็นไงครับ ปึ๊บก็จะกลายเป็น ดึงออกมาครับเป็น ยี่สิบคูณสิบกำลังลบ หกโอเคไหมฮะ นะครับมันก็จะแบ่งออกเป็นขออนุญาตลบฝั่งนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็จะกลายเป็น เท่ากับรากที่สองของยี่สิบนะครับคูณกับ สิบกำลังลบ หกคูณหนึ่งส่วนสองนะครับผมเปลี่ยนรากที่เป็นกำลังหนึ่งสองก็จะตัดตัดเหลือ นะครับก็มาฝั่งนี้ เป็นรากที่สองของ ยี่สิบมีค่าคูณกับ นะครับสิบกำลังลบสามโอเคนะครับ ได้ประมาณนี้นะฮะ รากของรากที่สองของยี่สิบอะไรคูณกันได้ยี่สิบครับ สาม สาม เก้า สี่ สี่ สิบหก ห้า ห้า ยี่สิบห้าเกินนั้นประมาณสี่ใช่ไหมฮะ ประมาณสี่อ่าเราลองดูครับเอาสี่จุดเท่าไหร่ดี เอาสัก สี่จุดห้า อ่า สี่จุดห้า สี่สิบห้าคูณสี่สิบห้าได้ยี่สิบไหม นะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า สี่ห้าทดสอง ห้า สี่ ยี่สิบเป็นยี่สิบสอง โอเคนะครับสี่ ห้า ยี่สิบ ศูนย์ทดสอง สี่ สี่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับได้ ห้า สอง ศูนย์ สองได้ประมาณ ยี่สิบจุดสองห้า ดังนั้น ถ้าถอดรูทออกมานะครับก็จะประมาณ สี่จุดนะครับ สี่จุดห้า ประมาณนี้นะฮะประมาณ สี่จุดห้า นะครับคูณ สิบกำลัง ลบสามนะครับอันนี้คือ ตัวที่เราได้ความเข้มข้นออกมานะครับ ในส่วนของถ้าเราใช้เครื่องเลขอาจจะละเอียดกว่านี้นะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีการถอดออกมาก็จะประมาณค่าได้ประมาณนี้นะครับประมาณ สี่จุดห้า นะครับถ้าเราปัด ตัวเลขจากตำแหน่งที่สองมาเป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้อันนั้นสรุปความข้นของไนโตรเจนไดออกไซด์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า คูณ สิบกำลังลบสามนะครับถ้าเราจะถอดละเอียดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับดังนั้นก็จะประมาณนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกันนะครับผมก็ต้องขอบคุณครับสำหรับตัวอย่างที่สิบนะครับผมครับ